สิ่งสำคัญที่สุดในการทำวิดีโอสำหรับ Youtuber สายโชว์หน้าตาอย่างผม นอกจากจะทำวิดีโอที่มีภาพที่ดีแล้วเรื่องเสียงก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน เพราะถ้าเกิดเสียงที่ได้ยินในวิดีโอเป็นแบบนี้ คนคงจะไม่ทนนั่งฟังจนจบแน่ๆ วันนี้ตามผมมาดูรีวิวไมโครโฟนที่ผมใช้อัดเสียงในวิดีโอกันครับ สวัสดีครับ Youtuber กลับมาพบกันอีกครั้งที่ SUPERTOMMO Channel สำหรับคนที่เข้ามาดูช่องนี้ครั้งแรกผมทำวิดีโอรีวิวอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ชวนคุยเรื่อง tech อื่นๆ ที่หวังว่าจะเป็นความรู้แล้วก็ประโยชน์สำหรับคนดูทุกคน ถ้าชอบวิดีโอแนวนี้ก็ subscribe ได้เลย เมื่อประมาณเดือนเศษๆที่ผ่านมาผมเพิ่งจะทำรีวิวตัว shotgun mic ราคาไม่ค่อยแพงที่ผมซื้อมาจาก Lazada เพื่อจะเอาไปลองใช้อัดข้างนอกที่ถ้าใครดูแล้วจะรู้เลยว่าผมค่อนข้างที่จะ เหม่กับมัน มากๆวันนี้จะขอย้อนอดีตเล่าให้ฟังก่อนว่า ตอนที่ผมตัดสินใจเริ่มที่จะทำวิดีโอลง YouTube จริงๆจังๆเนี่ยด้วยความที่ว่าตอนดูช่อง Tech Review ของเมืองไทยส่วนใหญ่ มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ ก็มันจะมีมุมกล้องที่แบบอยู่นิ่งๆ แล้วก็คนรีวิวก็นั่งคุยไปนู่นนั่นนี่ แต่พอไปดูช่องของเมืองนอกเนี่ยก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวิดีโอของเขามันดูลงทุนจัง นอกจากภาพที่อยู่ในวิดีโอจะดูดีแล้วเสียงที่อัดมาก็ยังฟังดีมากๆ Youtuber สายเปย์อย่างผมก็คิดได้เลยครับว่า เราต้องเอาแบบนี้แหละ ตามที่บอกไว้ตอนต้นว่าในวิดีโอนี้ไม่ได้จะมาพูดเรื่องภาพ เพราะฉะนั้นก็จะข้ามเรื่องกล้องที่ใช้ไปเลย แต่ว่าวันนี้จะมาคุยแล้วก็รีวิวไมค์ตัวที่ผมใช้ในวิดีโอนี้แหละ ก่อนที่ผมจะเริ่มทำวิดีโอ D Brand Skin ซึ่งเป็นวิดีโอแรกที่ตั้งใจกลับมาทำอย่างจริงจังมากขึ้น ผมก็ลองทำการบ้านดูว่า Youtuber ส่วนใหญ่เขาใช้ไมค์อะไรกันบ้างนะ แล้วก็หลังจากที่ดูไปหลายๆอันเนี่ย ก็เห็นว่าไอ้ไมค์ Blue Yeti เนี่ยมันมีคนใช้กันเยอะมาก ซึ่งบังเอิญว่าตอนนั้นมีเพื่อนที่กำลังจะมาจากญี่ปุ่นพอดี แล้วเห็นว่ามันมีลดราคาอยู่ใน amazon.co.jp ก็ มือสั่นเลยครับ บอกเพื่อนเลยว่าช่วยซื้ออันนี้มาให้หน่อย Blue Yeti มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน โดยรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นรุ่นเล็กสุดรองรับการบันทึกเสียงที่ 16 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์ นอกจากนี้ก็จะมีรุ่น Yeti Pro แล้วก็ Yeti Pro Studio ที่มีฟังก์ชันมากขึ้น แล้วก็มีการรองรับ interface ที่ใช้สำหรับห้องอัดแบบจริงจังด้วย แต่ว่าสำหรับการทำวิดีโอลง YouTube เนี่ยผมว่าแค่นี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้ว แล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวงบมันจะบานปลายด้วย ไมค์ Blue Yeti เนี่ยจริงๆมันมีหลายสีให้เลือก แต่ที่ตัดสินใจจะซื้อสีดำเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากหรอกครับ คือมันลดราคามากที่สุดแค่นั้นเอง พูดมานานแล้วยังไม่ได้เข้าเรื่องสักทีเดี๋ยวพาไปดูตัวไมค์ใกล้ๆเลยละกัน ส่วนด้านล่างของฐานไมค์เนี่ยมันจะมีวัสดุโฟมที่เอาไว้ใช้กันแรงสั่นสะเทือนที่อาจจะมีมาจากโต๊ะหรืออะไรก็ตามที่เราใช้วางไมค์ตัวฐานไมค์เองจะเป็นรูปโค้งๆ ซึ่งในบางเวลาที่เราอยากจะพกไมค์ไปไลฟ์นอกสถานที่เนี่ยก็สามารถพับตัวไมค์ลงมาได้ ด้านข้างจะเป็นลูกบิดที่เอาไว้ใช้ขันไมค์ให้แน่นอยู่กับที่ ในส่วนของจุดเชื่อมต่อด้านล่างก็จะมีช่อง USB ที่เอาไว้ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีการลง driver อะไรเลยทั้งสิ้น นอกจากนั้นก็จะมีช่องเสียบหูฟัง เพื่อให้เราสามารถฟังเสียงของเราในเวลาอัดได้แบบ real time ไม่มีการ delay เลย แล้วก็มีรูตรงกลางที่เราสามารถใช้เสียบขาไมค์ยี่ห้ออื่นๆได้ ด้านหน้าของไมค์คือด้านที่มีโลโก้ Blue อยู่จะมีปุ่ม mute ที่เอาไว้ใช้ปิดเสียงไมค์กับปุ่ม volume ที่เอาไว้ใช้ปรับความดังของหูฟังที่เราต่อไว้เพื่อฟังเสียง ส่วนด้านหลังจะมีปุ่ม gain ที่เอาไว้ใช้ปรับระดับการอัดเสียงของไมค์แล้วก็มีปุ่มเพื่อปรับโหมดการใช้งานต่างๆ วัสดุที่ใช้ผลิตตัวไมค์ Blue Yeti ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลหะยกเว้นเฉพาะตรงปุ่มปรับต่างๆที่จะเป็นพลาสติก ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้เป็นยางอาจจะดีกว่านี้ ตัวไมค์เนี่ยดูข้างนอกมันอาจจะเหมือนเป็นไมค์ตัวเดียว แต่ว่าความพิเศษของมันเนี่ยก็คือจริงๆแล้วมันมีตัวคอนเดนเซอร์รับเสียงทั้งหมด 3 ตัวอยู่ข้างใน แล้วก็ไอตัวรับเสียง 3 ตัวนี่แหละที่ทำให้มันสามารถปรับโหมดการใช้งานได้ทั้งหมด 4 แบบด้วยกันก็คือ 1 bidirectional มันอยู่อยู่แล้ว ในโหมดนี้ตัวไมค์จะจับเสียงจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของไมค์แล้วก็จะตัดเสียงจากด้านข้างออกไป ซึ่งอาจจะเหมาะสำหรับการตั้งไมค์ตัวนี้ไว้เพื่ออัดเสียงการสัมภาษณ์ที่คนสัมภาษณ์นั่งอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็คนที่ถูกสัมภาษณ์นั่งอยู่ด้านตรงข้ามกัน ส่วนโหมดที่ 2 โหมดนี้เรียกว่า cardioid อันเนี้ยจริงๆแล้วน่าจะเป็นโหมดที่ผมว่าเหมาะที่สุดกับการใช้อัดเสียงทำ YouTube เลย ในโหมดนี้ไมค์จะจับเสียงจากด้านหน้าอย่างเดียว แล้วก็จะตัดเสียงจากด้านอื่นออก แล้วก็ทำให้เราอัดเสียงออกมาได้ฟังดูดีแบบนี้ ส่วนโหมดต่อไปโหมดที่ 3 เรียกว่า omnidirectional โหมดนี้ไมค์จะจับเสียงจากทุกทิศทุกทาง ซึ่งก็อาจจะเหมาะสำหรับในกรณีที่เราเอาไมค์ไปใช้ในห้องประชุม แล้วก็มีคนนั่งอยู่รอบๆ หรือถ้าเกิดอยากจะทำให้เสียงมันก้องๆ ก็ใช้โหมดนี้ได้เหมือนกัน ส่วนโหมดสุดท้ายโหมดที่ 4 หรือโหมดสเตอริโอ ในกรณีที่เวลาเราอัดเสียงแล้ว อยากจะให้คนที่ฟังเนี่ยรับรู้ได้ชัดเจนเลยว่าต้นกำเนิดเสียงมาจากทิศไหนก็ใช้โหมดสเตอริโอเนี่ยแหละ เอาจริงๆเลยนะที่ผมกัดฟันซื้อไมค์ตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วตื่นเต้นที่เห็นนี่แหละว่าเฮ้ยมันทำได้หลายอย่างจังแต่ว่าพอซื้อมาจริงๆแล้วก็ใช้แต่โหมด cardioid โหมดเดียวเพราะว่าโหมดอื่นไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไร แล้วถ้าอย่างเนี้ยยังคิดว่าไมค์ตัวนี้มันคุ้มไหมกับการลงทุน ถ้า อยากรู้แล้วก็น่าจะอยากรู้แล้วแหละ เพราะว่าฟังมาถึงตอนนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบฟังเสียงด้วยกัน แล้วก็คนดูสามารถตัดสินได้ด้วยตัวเองเลย
ตอนนี้ผมกำลังอัดเสียงจากไมค์ internal ของกล้อง Fuji X-E1 ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าผมว่าไอ้ไมค์ของกล้องตัวนี้มันห่วยมากๆ คือมันก็มีเสียงให้ได้ยินเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกเยอะมาก
ส่วนตอนนี้ผมกำลังอัดเสียงจาก shotgun ไมค์ Takstar SGC 598 ซึ่งถ้าฟังเปรียบเทียบกับไมค์ของ Fuji X-E1 เมื่อกี้เนี่ย มันก็จะฟังดีกว่ากันเยอะเลย แต่ว่าส่วนที่ต่างกันก็คือผมใช้ไมค์ตัวนี้เสียบกับกล้อง Panasonic G7 ที่ผมคิดว่ามีระบบการบันทึกเสียงที่ดีกว่าตัวกล้อง Fuji มากๆ เดี๋ยวผมจะลองอัดจากตัว internal mic ของ Panasonic G7 บ้าง เดี๋ยว ขอ ปลดสายไมค์นิดนึง ถ้าลองฟังตอนนี้จะรู้เลยว่าจริงๆแล้วถ้าใช้ไมค์ Takstar กับกล้องที่มีระบบบันทึกเสียงที่ดีหน่อยเนี่ย ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันความแตกต่างมันจะไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อกี้เลยคือ เอาจริงๆแล้วถ้าจะซื้อไมค์ Takstar มาเพื่อเอาไว้ใช้ออกไปอัดนอกสถานที่เนี่ย ผมว่ามันก็โอเค แต่ถ้าจะเอามาใช้ในห้องแบบที่ผมใช้เนี่ยมันไม่ได้เห็นผลที่ชัดเจนเท่าไหร่
ต่อไปตอนนี้ผมกำลังอัดเสียงจากไมค์ Blue Yeti เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยว่าเวลาที่เราใช้ไมค์ตัวนี้วิธีการใช้ที่ถูกต้องก็คือพูดเข้าไปด้านข้างได้เลย ไม่ต้องเอียงหัวไมค์มาเข้าปากเหมือนความรู้สึกที่เราคุ้นเคยเวลาใช้ไมค์ตัวอื่น แล้วก็ถ้าจะให้ดี ลองหาแผ่นกรองเสียงหรือที่เรียกว่า Pop Blocker แบบนี้มาเพิ่มมันจะช่วยบล็อกพวกเสียง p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  ทำให้เวลาคนฟังเนี่ยฟังแล้วลื่นหูมากขึ้น เนื่องจากไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ที่ต้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งในการใช้งานก็เลือกโปรแกรมบันทึกเสียงที่ชอบ แล้วก็เริ่มอัดได้เลย ส่วนตัวผมใช้ Audacity ที่เป็นโปรแกรมฟรีที่มีทั้งบน PC แล้วก็ Mac สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือผมจะแนบไว้ในวิดีโอ description ให้ด้วย ส่วนเสียงที่ได้ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะได้ยินความแตกต่าง ตัวเสียง background noise จะมีน้อยลงมากๆ เสียงพูดเนี่ยก็จะมีความทุ้มฟังดูอุ่นๆ แล้วก็ น่าฟังขึ้นมากๆ โอเค สรุปกันเลยดีกว่า ผมว่าส่วนตัวนะ ผมว่าไมค์นี้มันก็เจ๋งดี แล้วก็ไม่ผิดหวังที่ซื้อมาใช้ มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าหน้าไม่ค่อยดีขอเสียงหล่อก็ยังดี แล้วทุกคนล่ะครับ หลังจากที่ฟังกันแล้วคิดว่ามันโอเคไหมที่จะลงทุนสักหน่อยเพื่อทำให้เสียงในวิดีโอเนี่ยฟังดูดีขึ้น คิดว่ายังไงบอกกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย ส่วนคนที่สนใจจะซื้อไมค์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ร้านที่ขายในเมืองไทยไว้ให้ในวิดีโอ description แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่าไอ้โหมดการใช้งาน 4 อย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นแต่ว่าชอบเสียงที่อัดมาได้แนวนี้
Blue ก็มีไมค์รุ่นอื่นๆที่ราคาอาจจะคุ้มค่ากว่าด้วย ลองเข้าไปดูกันได้เลย แล้วก็เหมือนเคยถ้าไม่ชอบวิดีโอนี้ก็ กดไปเลย ปุ่มนั้นแหละ แต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ที่รูปผมที่ลอยขึ้นมา ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วย ในระหว่างที่รอวิดีโอต่อไปก็เข้าไปดูวิดีโอตัวอื่นๆได้ที่ลิงก์ด้านข้างเลย แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณครับ